สวัสดีครับพบผมนะฮะโต Opto Toys นะฮะก็คลิปนี้นะฮะจะมาทำวิธีการนะครับ สอนนะฮะการแก้ไขปัญหานะฮะแมคโครรุ่น หนึ่งห้าห้าศูนย์ นะครับปัญหาของมันก็คือว่าเมื่อเรากดตัว อาร์มนะฮะกดมาแล้วนะฮะมันไม่สามารถที่จะขึ้นได้นะฮะมาดูอาการนะครับ อ่าอันดับแรกนะฮะเราต้องตรวจเช็คดูก่อนนะฮะว่าทุกอย่างทำงานหรือเปล่านะฮะอันนี้ทำงานอยู่นะครับถ้าเรากดเห็นไหมฮะอาร์มไม่ยอมกดขึ้น นะครับก็คือตัวแขนนั้นไม่ยกอ่ะเอาง่ายๆมันกดค้างไปเสียแล้วเห็นไหมฮะแต่ฟังก์ชันอย่างอื่นทำงานได้ปกติ ยืดได้นะฮะ ยืดได้หดได้แล้วก็อาร์มก็ทำงานแต่ว่ามันยกไม่ขึ้น เห็นไหมฮะสองปุ่มเนี้ยไม่ทำงาน นะมาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ พลิกรถมามันจะมีน็อตอยู่ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวนะ อ่านะมันจะมีน็อตอยู่ทั้งหมดหกตัวนะครับ เราถอดน็อตออกก่อนเลยอันดับแรกนะฮะ นี่นะครับดูนะวิธีการนะครับไม่ยากนะฮะสามารถทำได้ นะเอาไขควงธรรมดาก็ได้นะครับถอดน็อตออก นะครับมันจะมีน็อตอยู่ทั้งหมดหกตัว อ่า นะครับหนึ่งสองนะฮะ อ่า เป็นบางคันนะครับที่มันมีปัญหาเนี่ย อ่านะครับ สามแล้วก็ตัวที่สี่ตรงนี้นะครับ อ่าถอดน็อตออกมา ตัวที่ห้าตรงนี้ โอเคถอดน็อตเพียงห้าตัวครับตัวทีนะฮะห้าตัวหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวเมื่อถอดออกมาแล้วนะครับ อ่ามันหมุน นะฮะเมื่อถอดออกมาแล้วเราจะเจอแผงวงจร นะดึงออกมาตรงนี้มันจะติดเดือยล็อกนิดนึงนะฮะดึงได้เลย นะดึงออกมาจะเจอแผงวงจรลักษณะอย่างนี้ นะครับต่อไปนะฮะปัญหาของมันก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับตรงนี้เราสามารถที่จะดึง นะฮะ ถ้าดึงไม่ออกก็ใช้ครีมนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันไม่มีสลักอะไรนะฮะเราก็ ใช้ครีมนะฮะดึงสลัก ดึงสลักออกมา อืม อ่าดึงสลักออกมาก็หลุดประมาณนี้จากนั้นนะฮะ เอาออกมาก่อนเลยก็ได้นะครับเมื่อออกมาแล้วเรามาดูระบบเฟืองตรงนี้นะครับเราลองกดดูเห็นไหมฮะ เฟืองยังทำงานอยู่ นะครับ สาเหตุของมันก็คือเห็นไหมฮะมันจะมี limit อยู่ตรงเนี้ย นะฮะมี limit อยู่ตรงนี้นะครับที่จะคอยดันคอยดักอยู่ นะครับ มีมีวิธีแก้อยู่สองวิธีนะฮะวิธีแรกก็คือหนึ่ง ใส่เข้าไปใหม่ นะครับ ย้ำนะฮะมันเป็นบางคันเท่านั้นนะฮะมันไม่ได้เป็นทุกคันก็คือว่า limit มันอาจจะทำงานผิดปกติหรือว่า limit มันสั้นนะครับ อ่าแล้วก็ใส่เข้าไปนี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปแล้วลองกดเล่นดูเห็นไหมฮะมันก็ทำงานได้ปกติ เนี่ย นี่ฮะ นี่คือทำงานได้ปกติเรียบร้อยเห็นไหมฮะ limit ก็จะตัด นะครับ วิธีที่สองนะฮะ วิธีที่สองก็คือเอา limit ออกซะเลย นะครับโดยการดึงสายเส้นนี้ออก ดึงสายเส้นนี้ออกนะฮะตรงนี้จะไม่มี limit ละ นะฮะ นะฮะมันจะไม่มี limit นะครับ นะทำได้สองวิธีนะครับแต่ว่าเมื่อถ้าเราดึงสาย limit ออกอะ limit จะไม่ทำงานเห็นไหมฮะ อ่าโอเคมันค้างอีกแล้วนะครับเนี่ยการค้างมาดู limit อีกทีหนึ่ง limit มันยุบอ่ะ ก็คือว่าเราดันขึ้นสูงสุดเกินไปนะครับ นี่ ไอตัว limit ตัวเนี้ยนะฮะ นี่ครับชี้ให้เห็นปัญหาชัดๆก็คือตรงนี้ นี่ฮะตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ อ๋อซูมหน่อยซูมหน่อย ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันกดต่ำแล้วมันไม่ดีดกลับปัญหามันนะฮะ นี่ครับมันไม่ดีดกลับบางครั้งเวลาไปเล่นขูดทรายอาจจะมีทรายมาดันตรงนี้ นะฮะก็ดันมากลับมาแค่นั้นเองนะฮะปัญหา นะครับในการแก้นะครับโอเคก็เรียบร้อย ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม เนี่ยครับง่ายนิดเดียวฮะแกะน็อตเพียงห้าตัว ตัว limit มันค้างแค่นั้นเองนะฮะมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ นะเออ นี่ อันนี้คือแบตหมด อาการดังติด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 แบบนี้คืออาการแบตหมดนะฮะ เห็นไหมตึ๊ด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 เนี่ย นี่ขึ้นไม่ไหวเนี่ยนี่คืออาการแบตหมดละ อ่าโอเคนะฮะก็คลิปนี้ก็ทำมาเป็นประโยชน์นะฮะให้สำหรับคนที่เจอปัญหาของรุ่นแมคโครลีน่าหนึ่งห้าห้าศูนย์ที่อาการยกแขนไม่ขึ้น นะครับสามารถทำตามแบบนี้ได้เลยนะครับโอเคครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ